ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง RAH Auto Garage วันนี้เราจะเปลี่ยนจากการพูดถึงรถยนต์สี่ล้อมาสู่ปีกแห่งความเร็วเหนือเสียง ขณะที่เรากำลังจะพาคุณไปทำความรู้จักกับหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ทรงพลังและได้รับการยอมรับมากที่สุดในโลกยุคปัจจุบัน F สิบห้า I Ra'am เครื่องบินขับไล่รุ่นพิเศษของอิสราเอล ที่ถูกพัฒนาจาก F สิบห้า E Strike Eagle ของสหรัฐอเมริกา ซึ่งผลิตโดยบริษัทแมคโดเนลดักลาสและปัจจุบันคือโบอิ้ง Ra'am ไม่ได้เป็นแค่เครื่องบินธรรมดา แต่มันคืออาวุธสงครามที่ถูกปรับแต่งอย่างแม่นยำด้วยระบบอาวุธและอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูงจากอิสราเอล ทำให้มันสามารถปฏิบัติภารกิจทั้งการโจมตีทางอากาศและการโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด เพียงแรกเห็น F สิบห้า I Ra'am ก็สามารถดึงดูดสายตาได้ทันทีมันมีรูปร่างคล้ายกับ Strike Eagle รุ่นดั้งเดิมด้วยดีไซน์เครื่องยนต์คู่แบบกว้าง ช่องอากาศขนาดใหญ่และครีบหางคู่ทรงตั้งอันเป็นเอกลักษณ์ แต่เวอร์ชั่นของอิสราเอลได้รับการปรับแต่งให้เหมาะกับภารกิจเฉพาะอย่างที่กองทัพอากาศอิสราเอลต้องการ ทั้งในด้านตำแหน่งเซ็นเซอร์และจุดติดอาวุธต่างๆ ลำตัวยาวประมาณ หกสิบสามจุดแปด ฟุต ปีกกว้าง สี่สิบสองจุดแปด ฟุต และสูงเกือบ สิบเก้า ฟุต ขนาดของมันใหญ่มากและความดุดันของมันยิ่งเสริมให้มันน่าเกรงขามในทุกมิติ โครงสร้างของเครื่องได้รับการออกแบบให้สามารถบรรทุกน้ำหนักได้มากถึง สองหมื่นสามพัน ปอนด์ ซึ่งรวมถึงระเบิดขีปนาวุธอากาศสู่อากาศอาวุธยิงไกลและถังเชื้อเพลิงเสริมคุณจะเห็นถังเชื้อเพลิงแบบ Conformal Fuel Tank ติดอยู่ด้านข้างลำตัวช่วยเพิ่มระยะทางในการบินโดยไม่ลดสมรรถนะหรือความเร็ว แม้ว่า Ra'am จะไม่ใช่เครื่องบินล่องหนแบบ เอฟ สามสิบห้า แต่การออกแบบของมันก็เน้นไปที่ความอยู่รอด ความเร็วในการสกัดเป้าหมายและการโจมตีหนักอย่างแม่นยำ จมูกของเครื่องติดตั้งเรดาร์แอน เอ พี จี เจ็ดสิบ ที่สามารถตรวจจับได้ระยะไกลในทุกสภาพอากาศ และยังรองรับโหมดบินตามภูมิประเทศสำหรับภารกิจโจมตีในระดับต่ำ บางลำยังได้รับการอัปเกรดระบบเรดาร์เพิ่มเติมด้วย ในด้านสมรรถนะนี่คือจุดที่ชื่อ Ra'am ซึ่งแปลว่า สายฟ้าคำราม มีความหมายอย่างแท้จริงเครื่องบินลำนี้ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ Pratt and Whitney เอฟ หนึ่งศูนย์ศูนย์ พี ดับเบิลยู สองสองเก้าสอง เครื่องซึ่งแต่ละเครื่องให้แรงขับสูงสุดถึง สองหมื่นเก้าพัน ปอนด์พร้อมระบบ Afterburner ความเร็วสูงสุดของเครื่องนี้อยู่ที่มาช สองจุดห้า หรือราว สามพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าสูงมากแม้จะติดอาวุธครบ รัศมีการรบของ F สิบห้า I ก็โดดเด่นเช่นกันมันสามารถบินลึกเข้าไปโจมตีเป้าหมายได้ไกลถึง หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ และหากเติมกลางอากาศก็สามารถขยายระยะทางได้อีกมาก นี่ทำให้มันเป็นยุทธศาสตร์สำคัญของอิสราเอลในการปฏิบัติการไกลนอกประเทศ อัตราการไต่ระดับอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น ฟุตต่อนาทีเร็วกว่าเครื่องบินพาณิชย์ที่ยังไม่ทันเตรียมตัวบินเสียอีก เพดานบินของมันอยู่ที่มากกว่า หกหมื่นห้าพัน ฟุตสูงกว่าระดับที่ขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานจำนวนมากสามารถเข้าถึงได้ แม้ว่าเครื่องจะมีขนาดใหญ่แต่การควบคุมยังคงมีประสิทธิภาพ ด้วยระบบควบคุมการบินอัตโนมัติขั้นสูงและอัตราส่วนแรงขับต่อน้ำหนักที่ดี ทำให้มันสามารถต่อสู้กลางอากาศได้แม้จะไม่เท่ากับเครื่องบินที่เบากว่าอย่าง เอฟ สิบหก ในด้านอาวุธ F สิบห้า I Ra'am ถือเป็นเครื่องบินรบแบบอเนกประสงค์ที่แท้จริง มันสามารถติดตั้งขีปนาวุธ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม และ เอ็ม เก้า ไซวินเดอร์ สำหรับต่อสู้อากาศสู่อากาศรวมถึงระเบิดนำวิถี เจ ดี เอ เอ็น สไปซ์และขีปนาวุธป๊อปอายสำหรับโจมตีภาคพื้นดินอิสราเอลยังติดตั้งระบบอาวุธของตนเองเข้าไปในเครื่องนี้ด้วย เช่นกล้องเล็งเป้าแบบพิเศษระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์และระบบสื่อสารขั้นสูงทำให้มันไม่เพียงแต่แรงแต่ยังฉลาดในสนามรบอีกด้วย เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องนักบินของ F สิบห้า I คุณจะได้พบกับการผสมผสานของความแข็งแกร่งแบบดั้งเดิมและเทคโนโลยีดิจิทัลยุคใหม่ เครื่องบินลำนี้ใช้การควบคุมแบบสองที่นั่ง นักบินนั่งด้านหน้าและเจ้าหน้าที่ควบคุมอาวุธ ดับเบิลยู เอส โอ นั่งด้านหลังทั้งสองที่นั่งติดตั้งหน้าจอมัลติฟังก์ชัน จอแสดงผล เอช ยู ดี และระบบควบคุม เอช โอ ที เอ เอฟ ที่ช่วยให้นักบินควบคุมอาวุธและระบบต่างๆได้โดยไม่ต้องละมือจากคันบังคับเลย ความพิเศษของห้องนักบินคือการติดตั้งระบบหมวกเล็งเป้ารุ่น Elbit System Dash Display and Sight Helmet ของอิสราเอล ซึ่งช่วยให้นักบินสามารถเล็งและยิงอาวุธได้โดยใช้เพียงสายตา มันเป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการต่อสู้แบบเหนือระดับจริงๆ โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่ความเร็วสูงหรือวิสัยทัศน์ต่ำ Ra'am ยังรองรับระบบมองเห็นกลางคืนและแผนที่ดิจิทัลทำให้สามารถปฏิบัติการได้ทั้งกลางวันและกลางคืน แม้ว่าจะไม่ได้สะดวกสบายแบบหรูหรา แต่ก็ได้รับการออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์เพื่อให้ใช้งานได้ดีที่สุดในสถานการณ์การรบที่ตึงเครียด การมีเจ้าหน้าที่ควบคุมอาวุธด้านหลังยังช่วยแบ่งเบาภาระของนักบิน โดยเฉพาะในภารกิจระยะไกลเจ้าหน้าที่ด้านหลังสามารถควบคุมเรดาร์ ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์กล้องเล็งและการเลือกอาวุธต่างๆได้โดยอิสระ แล้วค่าใช้จ่ายล่ะ F สิบห้า I ไม่ใช่ของถูกแต่เมื่อเทียบกับความสามารถแล้ว ถือว่าคุ้มค่าอย่างมากในช่วงปลายยุค เก้าสิบ อิสราเอลได้ซื้อเครื่องรุ่นนี้ในราคาประมาณ แปดสิบสี่ ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องซึ่งรวมการปรับแต่งเฉพาะทั้งหมดแล้ว ปัจจุบันเมื่อรวมค่าอัปเกรดและค่าบำรุงรักษาตลอดอายุการใช้งาน ราคานั้นอาจสูงถึงหลายร้อยล้านดอลลาร์ ต้นทุนในการบินแต่ละครั้งอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน ถึง สามหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ต่อชั่วโมงขึ้นอยู่กับประเภทของภารกิจแต่เครื่องบินรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อใช้งานได้นาน โดยเฉพาะเมื่อได้รับการปรับปรุงโครงสร้างและระบบภายในอย่างต่อเนื่อง ซึ่งจะทำให้ F สิบห้า ไอ ยังคงอยู่ในประจำการไปจนถึงช่วงปี สองพันสามสิบ หรืออาจนานกว่านั้นด้วยเทคโนโลยีใหม่จากโบอิ้งรุ่น เอฟ สิบห้า อี เอ็กซ์ ที่บางระบบสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับ Ra'am ได้ ปัจจุบันอิสราเอลมีเครื่องบิน F สิบห้า ไอ Ra'am ประมาณ ยี่สิบห้า ลำ ซึ่งประจำการอยู่ในฝูงบินที่ หกสิบเก้า หรือที่รู้จักกันในชื่อ The Hammer เครื่องเหล่านี้เคยเข้าร่วมในปฏิบัติการจริงหลายครั้ง ทั้งการโจมตีในซีเรียและภารกิจลึกเข้าไปในพื้นที่ศัตรู ความสำเร็จในการรบจริงทำให้มันกลายเป็นเครื่องบินที่น่าเชื่อถือและยืนยันประสิทธิภาพได้อย่างชัดเจน แล้วสรุปคืออะไร F สิบห้า ไอ Ra'am คือเครื่องบินที่ทรงพลังในด้านความเร็ว ระยะทางและความสามารถในการบรรทุกอาวุธ แม้มันจะไม่ล่องหนแบบเครื่องบินรุ่นที่ ห้า อย่าง เอฟ สามสิบห้า แต่ก็ชดเชยด้วยพลังโจมตีระยะปฏิบัติการและความอเนกประสงค์มันไม่ใช่เครื่องบินโชว์แต่มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อรบจริง บินไกลตีแรงและกลับอย่างปลอดภัยด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ของอิสราเอล ความสามารถในการโจมตีระยะไกลและผลงานในสนามรบจริง Ra'am จะยังคงเป็นหัวใจสำคัญของกองทัพอากาศอิสราเอลไปอีกหลายปีแน่นอน ขอบคุณที่ร่วมบินไปกับเราวันนี้ใน RAH Auto Garage ถ้าคุณชอบรีวิวลึกๆแบบนี้เกี่ยวกับ F สิบห้า ไอ Ra'am อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์บอกเราว่าคุณอยากให้เราพาไปดูเครื่องบินรุ่นไหนต่อไป จนกว่าจะพบกันใหม่ ขับให้เร็วบินให้สูงแล้วพบกันครับ